ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่น้อง มาเมื่อนี้แอดจะพาไปจีบสาวลาวกันนะครับหลังจากหวยรัฐบาลไทย กับหวยรัฐบาลลาวออกกันเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมามีคนโชคดีกันบ่ครับผม มีคนโชคดีหรือบ่โชคดีมาตามกันต่อนะครับให้เป็นแนวทางกันต่อ ของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 19มาดูไว้เป็นแนวทางกันนะครับพี่น้อง มิถุนายน 66 กันนะครับพี่น้อง2566 กันนะครับ ของวันจันทร์เอาเด้อพี่น้องวันจันทร์ 16 มิถุนายนนะครับ ทีนี้มาเบิ่งกันนะครับ ของผู้ใดนะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาก็แล้วกันพี่น้อง ลาวคักๆนี่ล่ะพี่น้อง ลาว พัฒนานะครับ ลาวคือลาวบ่เป็นลาวเฉพาะกิจลาวพิเศษลาวอะไรนะครับคือลาวพัฒนา จะออกประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับลาวพัฒนานะครับ นี่ครับ ลาวพัฒนาของมาแล้วครับผม มาดูกันต่อ ของ เซียนนาดีนะครับพี่น้อง นะครับ เซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC มาเบิ่งกันครับพี่น้อง เมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมาพี่น้องอาจจะเริ่มมาทบทวนกันอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเมื่อวันที่ 16 วันศุกร์ที่ 16 ที่ผ่านมา 6 ตัวออกตัวใด6 ตัวก็ออก 800516 800516 นะครับพี่น้องส่วนเลข 3 ตัวก็มี 516 บนนะครับส่วนล่างก็คือ 05 นะครับ 05พี่น้องโชคมันกันมานอกคนที่แล้วนะครับ ของเก่าบ่เราบ่ก็ลืมไปนะพี่น้องต้องเอามาเล่ามาขานกันนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับหลักฐาน เซียนนาดีนะครับ มาเบิ่งเซียนนาดีกันนะครับหลักฐานอยู่ไสนอกบาทพี่น้อง FC หาซอยกันนะบาท เซียนนาดี อ๋อเจอแล้วครับผม อ่ะงวดที่ผ่านมาครับเซียนนาดีเด้อพี่น้อง เซียนนาดี วันศุกร์ที่ผ่านมา เซียนนาดีให้ที่ วิ่งบนล่าง5กับ4นะครับ5กับ4เข้าที่5นะครับ5บนหลักร้อย5ล่างหลักหน่วย นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวิ่ง4บ่เข้านะครับเข้าตัวเดียวคือ5บนล่างกันครับพี่น้อง เอาเซียนนาดีเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาจับคู่ตัวใด จับคู่กันที่05เข้าที่05ล่างกันตรงๆพี่น้อง แต่ว่าตัวเจ้าของเพิ่นบ่ถือดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่มัก05ว่าซั่น อ่ะฉะนั้นแล้ว กะของเด็กของเซียนนาดีกะเข้าคือเก่าแต่ว่าเพิ่น บ่จับเอาตัวนั้นนะครับ ฉะนั้นแล้วอ่ะงวดที่ผ่านมา เขาวิ่ง5บนล่างจับคู่05ล่างตรงๆพี่น้องนี่คือเซียนนาดีนะครับเซียนนาดี นะครับ อ่ะเขามาเบิ่งกันครับเขามาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับเบิ่งเปรียบเทียบกันงวดที่ผ่านมา คือ วิ่งบน ล่าง5กับ4เข้าที่5จับคู่เข้า05ตรงๆ บัดนี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกัน วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่19กันนะครับ วันจันทร์ที่19มาตัวใดกัน อ่ะมาเบิ่งกันครับมาจับตาเบิ่งกัน ห้ามกระพริบตากับเซียนนาดี วันนี้มีทีเด็ดนะครับมาฝากกันนะครับกับหวยลาวพัฒนา อ้าววิ่งรูดนะครับวิ่ง รูดบนล่างกันนะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับ ผมวิ่งรูดบนล่าง นะครับของเซียนนาดี บนนารีเลยพี่น้องนาดีดอเด็กเสรีอีเลยพี่น้อง นาดีนะครับนี่ครับ วิ่งบนล่าง2กับ6กันพี่น้องพี่ครับผม2กับ6กันนะครับ เด่น2เด่น6เด่นทอกันนะพี่น้องนะบ่มีตัวใดเด่นบ่มีตัวใดรอง นะครับเด่นทอกัน เด่น2เด่น6เป็นพระเอกทั้งคู่นางเอกทั้งคู่กันนะครับงวดนี้นะครับ เซียนนาดีบ่มีตัวเน้นนะครับคือจะบ่เน้นให้ว่าซั่นเนาะ ให้พี่น้อง FC ชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่าน นะครับ มาเบิ่งกันครับเซียนนาดีจับคู่ วิ่งบนล่าง2กับ6กันแล้วจับคู่ตัวใดกันมาเบิ่งกันนะครับ อ้าว 52 นะครับ 52 นะครับ 52 แล้วก็ 62 นะครับ 52 62 นะครับผม ก็มี 72 นะครับผม 52 62 72 ครับผม ทั้งหมดจะมีอยู่ 6 คู่นะพี่น้อง FC มีอยู่ 6 คู่นะครับ เซียนนาดีกันนะครับ ซึ่งงวดที่แล้ว เบิ่งควบคู่กันไปนั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า นะครับ ท่านที่เข้ามาทีหลังนะครับ มาเบิ่งกัน นี่ครับเลขวิ่งบน 5 กับ 4 เข้าที่ 5 บนล่างจับคู่ 05 ของเซียนนาดีเข้านะครับ 05 ล่างวิ่ง 5 เข้าตรงๆพี่น้องซี่ครับผม นี่ครับมาเบิ่งกันต่อพี่น้อง มาดูกันต่อมาลุยกันต่อทั้งหมดจะมีอยู่ 6 คู่ มาแล้ว 5 2 6 2 7 2 3 คู่ ได้อีก 2 3 คู่พี่น้องอีก 3 คู่ มาจับตาดูให้ดีนะครับพี่น้อง 5 6 นะครับ 5 6นะครับต่อไปนะครับผม 8 1 นะครับพี่น้อง FC 8 1 7 1อ้าวทั้งหมดมี 6 คู่แล้วพี่น้องมี 6 คู่บ่มีตัวเน้นนะครับ เลขวิ่งกับบ่มีตัวเด่นเด่นทอๆกันเด่น 2 เด่น 6เลขจับคู่ก็มี 5 2 6 2 7 2 5 6 8 1 7 1กะ ทอๆกันชอบ ตัวใดเอาตัวนั้นก็ได้พี่น้องหรือจะชอบหมดทุกตัวก็เอานะครับ หรือถ้าว่าชอบก็หามา จับใส่เลขวิ่งของเซียนนาดีนะครับ งวดที่ผ่านมาเขางวดก้อนๆผลกระลุดนะพี่น้องก็ไม่หลุดมีเขาไม่ออกนะครับแต่ละอาจารย์แต่ละเซียนกันนะครับพี่น้อง FC ฉะนั้นแล้วเบิ่งไว้เป็นแนวทางกันเท่านั้นพี่น้อง ดูไว้เป็นแนวทางนะครับฝากไว้เป็นแนวทางกันเด้อพี่น้อง นะครับ ชอบค่อยเอานะครับบ่ชอบก็ผ่าน นะครับ กับลาวพัฒนา ของวันจันทร์ที่ 19 กับเซียนนาดีครับผม